ยี่สิบสี่นะครับกันยาวันเกิดมาได้นะครับมาอังคารนี้รับอีกนะครับเผื่อคนที่แบบทำงานเสาร์อาทิตย์นะครับหยุดแค่วันธรรมดานะครับได้มีโอกาสมาเจอกันละ นี่เลย หลับตาห้ามลืม อ่ะเงียบนิดนึงนะเงียบนิดนึง เอาเงียบนิดนึงจ้ะ เฮ้ยเฮียเฮ้ยมึงนั่งนี่ถ้าเกิดมึงจะคุยไปนั่งนอกก่อนแต่ถ้าเกิดเสริมดวงมึงจะคุยก็ไม่ได้ว่าหรอวะ นิดนึง มือหลับตา ออกไหม
โอ๊ย
เฮ้ยเจ้าอะไรพี่
โอ๊ย
ฮะ มึงจะไปไม่ไป
โอ๊ย
ไม่เขาหรือไง
โอ๊ยโอ๊ย
ไป ออกไป
โอ๊ย
เวสะผูสะเวสะผูสะเวสะผูสะ
โอ๊ ยโอ๊
เวสะผูสะรู้ได้ไหม
ยโอ๊ยเจ็บ
ออกไป
โอ๊ย
เวสะผูสะเวสะ
โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้ผี
โอ๊
ออกไป ออกไปไป
ย
เอาเจลหมอนมาไป มึงจะมาอยู่กับเขาทำไม ออกไปซะไอ้ผี ไป ไปเลย กูไม่ออก มึงไม่ถึงไม่ออก พูด เอ้ยไม่ออกมึงแก จับเอานี่เอา ไป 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 ออกไปเลยมึงไป ไป ไปเลย ออกไป หลุดไปเลยมึง ออกไป จะอยู่ทำไม ไอ้ผี ไม่ต้องมาคุยเลยไป ออก ออกละ เออ เฮ้ย ยอมยัง ยอมไม่ยอม ยอมยัง ไปซะ ไป ออก วันนี้ละมึงโดนให้หายขาด เอ้ย ไป ออก ออกแล้วไปเลย ไป เอาไป ไป หลุดไป ไป ไป หลุดไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เออ เขตยัง ไปเลยมึง
โอ้ยเจ็บโอ้ย
ออกไป ไป ไป ไปไป หาเบาอย่างนี้ท้องมันเลย สักเคาะทอวุฒทัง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  สักเคาะทอวุฒทังไปเลย ออกไป ไป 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 สักเคาะทอวุฒโอมพระหุยพระพลอยพระสอยพระมุ้ย พระพาเอาพระยาบนไว้ถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกระอ่อนอยู่ในกบซบอยู่ในเกียรติเหยียดอย่างกูด้วยเดชะพระคาถาด้วยเวสะภูสะด้วยสักขทาวุฒทัง สักขทาวุฒทัง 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 สักขทาวุฒทังสักขทาวุฒทัง สักขทาวุฒทัง ครับผมยังยังอย่าเพิ่งใจเย็นให้เขาพักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเยอะผัวโดนเหรอผัวไม่โดนไม่โดน โดนเหมือนกัน
มาเช็ค
คู่กันเลยใช่ไหม
ครับแต่ว่าครั้งแรกก็โดนทั้งคู่เลย
โดนทั้งคู่เลยโอเคเดี๋ยวเองรู้ว่าได้เองอยากจะโดนอีกรอบนึงหรือเปล่านะเพราะอันนี้มันเหมือนกลับมา เพราะมันดีไปแล้วแล้วมันก็กลับมาอีก
ไม่ผม รู้สึกตัวว่าเมียน่าจะโดนก็เลย
ก็เลยรีบพามาเลยโอเคโดนแหละ เอออีสัตว์ ยกยกยกขามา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 เออขามาอุ้ยคราวนี้มามาคราวนี้ทำหนักกว่าเดิมไหมเนี่ย หนักกว่าเดิมนะ
ไปไปหาหมอไปหาหมอไปเอ็กซเรย์ไปอะไรไม่ไม่เจอใช่ไหม
เออ ไม่เป็นไรทำหนักกว่าเดิมคราวนี้ เฮ้ย รู้ตัวคนทำแล้วใช่ไหมที่ว่าผมบอกรู้รู้คนทำแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
รู้ตัวคนทำใช่ไหม โอเคกูจะกูลืมไหมไป ยอมยังไอ้ผี เออ เออ เอาไว้แบบเช็ด ราบ เออ เออ เฮ้ย รู้ไปเลย รู้ไปเลย ไป
โอ้
ไป
เจ็บเลย
ยอมไม่ออกเลย ไม่ออกเหรอ ไม่ออกก็โดนอย่างเงี้ยออกไม่ออก ยอมยังไอ้ผี
โอ้ยโอ้ยโอ้
ยอมยัง
ยโอ้
ครั้งแรกกูจำไม่ได้หรอกมึงโดนแล้วบ้าง แต่ครั้งนี้มึงโดนหนักกว่าเดิมอีก
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย โอ้โหว่าหนักกว่าคราวที่แล้วใช่ไหม
ใช่
หนักกว่าคราวที่แล้วนะมันมันนะ
รู้สึกว่าครั้งนี้น่าจะหนักกว่า
เล่นหนักเลยอะ ครั้งนี้เอาหนักกว่าเดิม ไป คราวนี้เล่นหนักกว่าเดิมเอาเอาเทียนมาสี่เล่ม
ครั้งว่าอาจารย์ไล่แป๊บเดียวก็ไป
ใช่ครั้งนี้มันเอาหนักกว่าเดิม
ไม่ถึงสิบนาที
แล้วมันก็ดีขึ้นแล้วมันก็มันล่อหนักกว่าเดิม เปิดท้องได้เดี๋ยวมึงเจอ เอ้ยโอ้โหมีตะกรุดด้วย เฮ้ย ไป ไปซะโอ้โห ไป ไอสัตว์เทียนร้อนนะมึงทำเหมือนหนาวเลยไอ้เหี้ย ไปไหมไปหรือเปล่าผี ไป ไปเลย ไปซะไอ้ผีไอ้ห่า ออกไปมึง โอ้ยสุดยอด สุดจริง ไป ไป อืม อืม เฮ้ย โอ้โหไอ้สัตว์ ไปหมดขวัญกลับมา ดูดิใจเย็น โอ้โหเทียนดำปิดเลยปิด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 
คือทั้งหูแว่วแล้วก็
คราวนี้เอาหนักคราวนี้มันมันน่าจะรู้แหละแล้วมันก็คือทำหนักกว่าเดิมทำหนักกว่าเก่า
ตานี่ก็บวม
อันนี้หนักกว่าเก่ากินน้ำไหม คุณถึงบอกรู้สึกก่อนไอ้เหี้ยมึงกลับมามันก็ได้กลับมาดูไอ้เหี้ยชิบหายวันเริ่มมีอาการก็มาก็ดีแต่ว่าจริงๆมาเช็คดีกว่า อืม ขามา แผลออกนี่ อ่า
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เห็นป่ะนี่ขนาดไฟมันยังไม่กลัวไฟเลยคนบอกว่าแบบคนบอกว่าแม่งเอาไฟลนเนี่ยไฟจี้ออกออกที่อะไรอะคนโดนไม่ออกหรอก
โอ้
เหมือนกับร่างกายมันในนี่แล้วอะ
ย โอ้ย
มันกูว่าร้อนสะดุ้งไหมที่เจออย่างเงี้ยสะดุ้งไหมเทียนอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ไปเลย อืม
มาบางครั้งขึ้นผื่นเป็นรอยสามนิ้วกับบางทีเป็นแบบนี้
เฮ้ย เออใช่เข้าใจ กะแบบล่อตายอ่ะประคองเขาลุกขึ้นมาขอหัวนิดนึง ค่อยๆเอาสติเขากลับมาขึ้นมาสติเขายังไม่คืนร่างเลยนะเห็นปะ ดูเขาทำแบบโอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ยแสดงว่ามึงต้องมีผลประโยชน์กับเขามากเลยใช่ไหมไปขวางทางอะไรเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ ถ้าถ้าว่าคนเดิมก็ที่ว่าผมเคยบอกให้ฟังว่าเคยไปเที่ยวอะไรเงี้ยแหละ
อ๋อไอ้ผู้หญิงอะนะ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
แต่คือถ้ามากกว่านั้นคือเราไม่รู้แล้ว
อ๋อโอเคโอเค กูไม่รู้ว่าใครมันมาจากไหนอะไรใช่กูก็งงไว้ของพวกนี้เอ้ย ออกไปซะมึง เอ้ย ไป ไป เวสะหุสะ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  เวสะหุสะเวสะหุสะไปละเวสะหุสะเวสะหุสะ เวสะหุสะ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 ไม่น่าใช่คนนะถ้าอย่างนั้นมันมันก็น่าจะจบทีเดียวที่เคยไปเที่ยวถูกไหม
ใช่ก็ตั้งแต่วันที่ว่า ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ไปตั้งนาน
เวสะหุสะเวสะมันแค้นนะ เอ้ย เอ้ยโอ้โห คือเราไม่ติดต่อเขาแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
เขาเลยแปลกๆหรือเปล่าเขาเลยไปล่อมาอีกรอบ
ผมก็ไม่แน่ใจแต่แฟนมั่นใจว่าคือเคยเห็น แล้วมีเพื่อนเขาเนี่ยไปตรงที่เราขายปลาเขาก็เดินเวียนอยู่
อืมคือคนคนเดิมอะนะ
เอาเพื่อนเข้ามา
อ๋อเพื่อนเข้ามาใช่ไหมอ๋อไอ้เหี้ยกู
เพื่อนเหมือนกับว่าใช้เพื่อนมาดู
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไอ้ห่าไป ไปหมด โอ้ยเหี้ยแม่งสติสตังค์ว่าหนักกว่าเดิมอีกคราวนี้ ชิบหาย
ใช่เนื้อตัวนี่คือเหมือน
อืม
เห็นว่าตอนบวมมันจะ เหมือนมีเข็ม โดนตัวเขาไม่ได้เลย
อืม
ก็จะเจ็บ
เฮ้ย ยังไงมึงเข็ดหรือยัง มึงจะกลับไม่กลับ กลับนะทางใครทางมันนะรู้ป่ะ สู้กันพอหอมปากหอมคอพอไอ้เหี้ย กลับไปซะมึงชิบหายไม่อยากทำหรอกเข้าใจไหม ออกไปจากร่างนี้ซะ ไป ถอยออกไป ถอยไปแล้วมึงไป ไป ไป นักเลงต่อยกันก็จบไอ้เหี้ยไม่รอบกัดไป ไอ้เหี้ย อันนี้เขาเดินทางมาจากสุราษฎร์ธานีนะครับ นะนี่ ออกเลยมึง หลุดไปซะมึง เนี่ยมึงตายในน้ำได้ไงวะไอ้เหี้ย ไป เขาไม่ใช่คนบ้านะคนดีๆนะครับคนมีตังค์ด้วยไอ้เหี้ยมีที่ขายระดับ สี่สี่สิบโอ้โหสิบสิบกว่าล้านนะเนาะใช่ไหมขายได้เนี่ยเหี้ยไม่ธรรมดานี่หมายการงานเขาก็ไม่ธรรมดาเลยแต่มันโดนอ่ะทำไงใช่ไหม
คือไม่ผมก็อยากรู้ว่า เดิมหรือเปล่าคนเดิมหรือเปล่าเราไม่รู้ได้
ตอบยากไม่พูดไง แต่เราแต่กูมีหน้าที่ไล่อย่างเดียวกูไม่อยากจะรู้ใช่ไหม แค่นี้ก็ไปเสือกกรรมกับพวกมึงไปตายห่าแล้ว อาจารย์ประเภทนี้อายุแม่งไม่ยืนหรอกอายุสั้นคนนะนะบางทีเอาเป็นพระไล่อย่างเงี้ยนังก็ ห้าสิบมรณภาพแล้ว ไม่มีใครเขาอยากเป็นหรอกแบบเนี้ย กรรมชาวบ้านเขา
อืม
อืม ได้หมด อืม ได้หมด ดูหนักกว่าเก่าอีกไหม
อืม
ตอนนี้หนักกว่าเก่าไปแล้ว
หนักมากเลย
ดีมึงตัดสินใจมานะมึงติดตัดสินใจทนอยู่นะมึงไอสัตว์เมียมึงไปคุย กับปุ๋ยแล้วไอ้เหี้ยเป็นปุ๋ยแล้วเมียเมียมึง อาจจะไปลอยอังคารนะก็ได้ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ใช่ไหม
ใช่ คือไม่ผมบอกว่า เนี่ยโดนแน่นอนเนี่ยใช่เลยแต่อาการมากกว่าเดิม
อืมหุยอะไร อืมอืม อืม ว่าไงล่ะไหนบอกไปแล้วไง มึงขับบอกกัน ใครส่งมึงมา ใครส่งมึงมา มึงพูดดิใครส่งมา ใครส่งมึงมา ไอ้ผีมาจากไหน ใครส่งมึงมา ใครส่งมึงมา ใครส่งมา เฮ้ยใครส่งมึงมาใครใช้มึงมา ใครใช้มึงมา พูด กูอยากรู้แล้วตอนเนี้ยใครใช้มาใครจ้างมา เขาเส้นอะไรมึง มึงกินอะไรมา มึงพูดไอ้ผี เขาเส้นอะไรมา ใครใช้มา ใครส่งมา ใครส่งมาไอ้ผี ใครส่งมา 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 ฮะ ใครส่งมา พูดดิ พูดดิผัวมาพูดดิว่าใครส่งมามันไม่ค่อยมันไม่คุยกับกูหรอก อย่าพูดใต้พูดอะไรพูดไป
ใครส่งมาไม่พูดพูดไม่ได้นะ
อ๋อเออ
ใครส่งมา ออกไปจากเมียกูเลยนะ
ใครส่งมาครับนี่
ใครส่งมา มึงพูดมาเลยใครส่งมา
ใครส่งมา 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 ใครส่งมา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  ใครส่งมา ใครส่งมา โอ้โหเฮียไม่พูดเลยนะใครส่งมา บอก ฮะ มึงมาจากไหน บอกมาไอ้ผี ใครส่งมึงมา เอ้ย ต้องมาพูดใครส่งมา เฮ้ยใครส่งมา ใครส่งมา ไอ้ ใครส่งมา โอ้โห ตานี้แม่งเหี้ยนานใครจะไปคิดว่าทุกทีมแป๊บเดียวนะ ใครส่งมา คราวนี้แม่งเอาแรงเลย แม่งเคาะออกหมดเลยทั้งตัวเลย หักไปเล่มหนึ่งกันเกาอันนี้ ไปให้หมด ไม่บอกด้วย ได้ อืม
ท้องท้องอืดกินกินอะไรไม่ค่อยได้
อืม เห็นเลย
ครับ
ไล่ลงก่อน ให้ขวัญเขากลับมาก่อนยังมาไม่ครบเลยเฮียกลับมาไม่ครบ รอให้เขากลับเข้าร่างให้ครบก่อน บางทีเหมือนคนลอยอ่ะเบอร์ล่องลอยเข้ามาไม่ครบโดนซ่อนโดนแขวงโดน เฮียต่างๆมากมายเนี่ย แล้วขวัญมันมันก็กลับมาได้เห็นไหมดูดิดูสภาพเนี่ย นี่คนดีๆนะไอ้เหี้ย ในสุราษฎร์นี่น่าจะรู้จักมันเยอะเหมือนกันนะคนนะ
ครับ
ใช่ป่ะ
แฟน
แฟนนะ เฮ้ยไม่ได้ เห็นป่ะคือใครใครอยากจะเป็นวะอย่างเงี้ย กูไม่อยากจะเป็นหมอผีหรอกไอ้สัตว์กูอยากจะเป็นทหารเหมือนเดิมไอ้สัตว์วันนี้กูก็
เจ๊ร้านทองชื่อดังก็ยังรู้จัก
เนี่ยร้านทองชื่อดังใช่ไหมเขามีชื่อเสียงอยู่ เห็นคลิปเขายังไงให้เขาดูยัง
อะไรนะครับ
ให้เขาดู ไอ้นี่ยังไงเขารู้ไหมว่าเป็นแบบนี้ ร้านทองอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่กล้าทำ
อืม เนี่ย เห็นป่ะเนี่ยดูเนี่ยความดื้อของมันกันก่อนจะออกเนี่ย โทษนะกูไม่ได้กูไม่ได้ทะลึ่งนะ
ครับใช่
ได้นะ
ลืมบอกอาจารย์เขาบอกว่าเขาทางนี้ด้วย
เออใช่ไหม เออ เห็นป่ะกูขอโทษนะไอ้เหี้ยกูกูมึงก็มึงไม่พูดไม่พูดไม่พูดสักทีไอ้สัตว์
ใช่อาจารย์
เอ้ย กูไม่ได้ทะลึ่งนะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่ผมเคย
เดี๋ยวคนหาว่าอาจารย์แย่จิ๋มอีกกูแย่จริงไอ้สัตว์แต่กูขอผัวเขาแล้วไอ้เหี้ย
ลืมลืมบอกไปว่าเขาเขาบอกผมว่าเขาทางนี้ด้วย
ใช่ใช่ไหม เออ เออ ที่กูเคาะเนี่ยกูจะดูนะ หายยัง ใครใช้มา เฮ้ย เออ ถ้ามาหากูถ้ามันอยู่ตรงนั้นกูก็ต้องแย่แล้วว่าไอ้เหี้ย ไอ้ เนี่ยกูบอกมันซ่อนที่ลับเนี่ยมันก็คือที่ลับ เฮ้ย ออก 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 มันอยู่ตรงจิ๋ม เนี่ยเดี๋ยวกูจะตั้งชื่อว่ามันอยู่ตรงจิ๋มกูดูนะออกข่าวอีกไอ้เหี้ย กูที่เป็นห่าอะไรกับจิ๋มเนี่ยก็มันอยู่ตรงนั้นเลยกูไปจิ้มตรงไหนใช่ไหมแฟนจริงป่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยกูจะมีอารมณ์ทางเพศตรงไหนวะ กูอารมณ์กูเมื่อไหร่จะหมดสักทีกูจะไปนอนไอ้เหี้ยกูจะไปแดกข้าวไอ้สัตว์จริงไหมแม่งผัวลูกเตะกูแล้วไอ้สัตว์ แล้วกูไม่ได้ใช้มือสัมผัสไอ้สัตว์กูใช้ไม้เนี่ย มันจะเกิดอารมณ์ตรงไหนวะ
ไม่พอดีดูดูดูแบบนี้มาหลายคลิปก็เลยว่าใช่
ใช่ไหม เออแล้วกูบอกกันเนี่ยมันก็บอกมันซ่อนอยู่ข้างในถูกป่ะ ใช่ป่ะแล้วมึงดูตรงอื่นเนี่ยถามว่าไอ้เหี้ยแม่งมันก็ไม่นี่ใช่ป่ะ
อืม
โอ้โหกู เอา ปีนี้ไม่อายุเท่าไหร่แล้ว
อะไรนะครับ
ปีนี้เมียอายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สี่
โอ้ อะไรครูไม่ตายอะไรสัตว์ ไปให้หมดไอ้สัตว์
ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนว่าทำไมครั้งนี้โดนหนักกว่าเดิมทั้งทั้งที่เราก็ไม่ ไม่ได้ไปยุ่งอะไร
มันอาจจะเห็นคลิปหรืออะไรหรือเปล่าใช่ไหมออกคลิปมาครั้งแรกดูคลิปเสร็จปั๊บมันบอกเอาไอ้เหี้ยมาแก้แล้ว
ใช่ใช่ครับ ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอาจจะเห็นทางเฟซว่าเราเออแบบ
ถูก นี่หัวเราะไอ้สัตว์ยังไง มึงมาจากไหน พูดสิดีๆ มาจากไหน มึงมาจากไหน ใครส่งมา เร็วดิ ใครส่งมา มึงมาจากไหน เฮ้ยมึงคืนชีวิตและจิตวิญญาณเลือดเนื้อให้เขาได้แล้ว มาจากไหน เฮ้ย มาจากไหน กู มาจากไส มาจากไหน อ้าวไอ้เหี้ย ไปยังวะเนี่ย
ผมว่าเขาน่าจะเห็นจากโพสต์ พอดีแฟนชอบโพสต์ว่าเออแบบเรามีความสุขหรืออะไรแบบประมาณนั้นแหละว่า
อ๋อโพสต์
เรา
มันไส้
สบายประมาณนั้น
ไอ้เหี้ยมันไส้ เรียบร้อยในความสุขเลยมึงมันไส้มันหรือไง มึงจะเอาสามีเขาหรือไง ไอ้เหี้ยนอนนิ่งเลยเว้ย นอนนิ่งนี่มันปกติแล้วหรือผีไปแล้วหรืออะไรวะเนี่ย ไอ้โจก็ไม่อยู่ด้วยไอ้สัตว์ เอ้ายังยังยัง อืมยังยังยัง มึงจับพลิกคว่ำทีดิพวกเราจับพลิกคว่ำดิขอดูก้นหน่อย นะกูต้องเอาให้ครบไอ้สัตว์สูตร ปาติงโก้ไอ้เหี้ยมาจากไกลสุราษฎร์นี่แม่งจะชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย อืม ไป ไล่หน้าออกหลังอีกไอสัตว์ เฮ้ย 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 เกงยีนตีไม่เจ็บหรอก จะพลิกมาข้างหน้า ใส่มีจับยกขามา เอาให้ดี โอ้โหไอสัตว์คราวนี้นี่แม่งไอ้เหี้ยอัพเวลมาเว้ย เพิ่มบัฟมา เฮ้ย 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 วางไว้ใจเย็นนิดนึง ขอให้สติเขาเข้าล่างก่อนใจเย็น เอาให้นิ่มก่อน อันนี้กูไม่ได้ทะลึ่งนะไอ้เหี้ยนะฮะกูทะลึ่งอีกไม่นั่งจิ้มจิ๋มอยู่ได้ไอ้สัตว์ กูไม่ได้ทะลึ่งนะไม่นั่งจิ้มจิ๋มจิ๋มเมียมันเข้าใจกูนะ
ครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากมานั่งจิ้มหรอกไอ้สัตว์ อืม ยี่ห้อครับ กูละแหมไอ้เหี้ย ไปจิ้มสาวยี่สิบสี่ยี่สิบห้าดีกว่าใช่ไหมสวยด้วยจริงป่ะที่เอ็งไปหาเด็กๆมาเนี่ยจำได้ไหมที่โดนมาเนี่ย ไอ้เหี้ยสวยไหมกูถามจริงไอ้คนที่ทำไอ้คนที่ทำเนี่ยเฮ้ยมึงพูดตรงๆเลยว่ามันหน้าตามันสวยเหรอ
ไม่อะครับ
มึงไปหลงได้ไงวะ
ไปเราไปเที่ยว
เที่ยวเหรอเที่ยวเสร็จไปชอบพอ
ใช่ คือ น่าจะน่าจะเหมือนกับเราโดนของใช่
เขามีเขามีของด้วยเขามีของด้วยเอามาแล้วเออเขามีของบางทีเอาแล้วติดไง
น่าจะประมาณนั้น ใช่ อ่า
มันคิดถึงแต่เรื่องกามไม่รักหรอกไอสัตว์แต่กูอยากจะมีอะไรกับมันอารมณ์ประมาณนั้นนะ
เราก็ ใช่อ่า
เมียมันเริ่มดีขึ้นแล้ว ถ้ากูไม่จิ้มจิ๋มในไอสัตว์แม่งก็ไม่หายอะไรไอสัตว์ ถูกไหม อาจารย์ขุนกวีจิ้มจิ๋ม
แต่เมื่อครั้งแรกไปนี่คือปกติแล้วหายดีเลยใช่
หายเลยกลับมาของกลับมา
ใช่
เลยสักกันไว้ดีแล้ว น้อยเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
น่าจะไปหาหมอบอกหูแว่วบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลย
ระวังตายเขาเอาตาย
ผมก็เลยว่าน่าจะไม่ ถ้าตรวจตรวจ
ถูก
คือเข้าอุโมงค์อะไรหมดไม่เจออะไรเลย
อืม
ไม่เป็นอะไร
ถ้าเอาตาย ก็โพสต์ความสุขไงความสุขของเราคือความทุกข์ของคนอื่นเขา เรียบร้อยมึงมีความสุขมากใช่ไหมเอามึงให้ตาย
แฟนแฟนผมว่าน่าจะเป็นคนเดิมนั่นแหละที่ทำ
อืมอาจจะใช่ ผู้หญิงมันส่องเฟซกันอยู่แล้ว
ครับ
กูมีประสบการณ์ตอนที่สมัยกูมีเมียเยอะๆโอ้โหส่องกันไปส่องกันมาเนี่ยเวลาอัพ story ต้องให้ติดนู่นติดนี่ให้เขารู้ว่าอยู่กับกู โอ้ยมันมีนู่นนี่นั่นไอสัตว์อ้าวมึงส่องกันได้พอเลยอีอ่ะ นึกว่า ถ้าจะทำของใส่กูบอกก่อนแล้วกันกูยอม ก่อนกูเยอะ เนี่ยผู้หญิงเป็นอย่างเงี้ยแหละ ส่องดูอีนี่คือเกลียดกันนะแต่ชอบส่อง เกลียดกัน แต่อยากดูอยากรู้ชีวิตเนี่ยมาดูเสร็จหมั่นไส้ดิใช่ไหมเออลองเองไปอยู่กับมันนี่ไอ้นี่ก็ต้องส่อง <laughs> จริงผัดกันส่องอย่างเงี้ยใช่ไหมไก่ อืม เอ๊ะมันอยู่สบายดีไหมมีความสุขไหมมันพาไปเที่ยวไหนบ้างวะไอ้เหี้ยพาไปแดกเหี้ยอะไรบ้างทำไมไม่พากูไปแดกบ้างไอ้สัตว์อย่างเงี้ยผู้หญิงมันอย่างนี้ รู้ป่ะ เออ ประสบการณ์เนี่ยเกิดจากตัวกูเองเลยกูถึงสอนพวกมึงได้ไงรักเดียวใจเดียวดีที่สุด รู้ป่ะ แต่ถ้าเกิดคิดจะเจ้าชู้ต้องมีวิชาเหมือนกูนี่ไอ้สัตว์ ก็ตาบวมที่ตาบวมไม่ให้นะไม่ให้โดนของนะแดกเหล้าไอ้เหี้ยไปลาวตั้งแต่หนองคายอ่ะไอ้สัตว์แดกอยู่งั้นอ่ะไอ้ชิบหาย โอ้กูปวดหัว กลับไปลาวไปกินย่างแพะอร่อยอยู่วะย่างแบะเขาเรียกแบะแบะแบะ ไม่กินย่างแบะต่อ เหมือนเหมือนย้อนเวลากลับไปสมัยปีสี่สี่สี่ศูนย์กว่าเนี่ยล่างย่านแพ้เนี่ยโอ้โหเด็กสาวทรงสะบึ้ม <laughs> นั่งกินเบียร์แบบ ไงเนาะ เออค่อยลุกนะสติมึงเริ่มมาแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มนิ่งแล้วนี่ฮะแต่คราวนี้มึงโดนหนักนะยังไงต้องมาดูอาการด้วยรู้ป่ะมึงอย่าเพิ่งเริ่มเลยอย่าเพิ่งรีบปล่อยนะ เข้าใจไหมถ้า
บางทีมันใจแบบเออ
ไม่มีเวลาก็ลองดูแล้วกันนะถ้าเกิดยังไงชีวิตมึงกับความระยะทางถูกป่ะ เออรักษาตัวให้รอดก่อนเดี๋ยวเอาหันหลังมาปลุกยักษ์ไปก่อนนะให้กันมึง กูไม่ได้ตั้งใจจิ้มจิ้มมึงนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงจะไปไอ้นี่ดูคลิปแล้วบอกโอ้อาจารย์ทำไมไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะกูขอถกแล้วกัน ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่รอตัวเบลเลอร์
ไม่จะบอกอ๋อนึกว่าจะให้แกนึกว่าจะให้กิน
ไม่ได้กิน
ไม่พอดีแพ้แอลกอฮอล์
อุ้ยลืมตัวโทษทีไอ้เหี้ยมือเดียวอีกแล้ว
อืม
ฝึกครับเมื่อก่อนฝึกฝึกกับหุ่นบ่อยๆเป็นนะ ต้องฝึกกับหุ่นบ่อยๆนะครับ
ดูของพี่
นะหุ่นพวกตุ๊กตาเนี่ยครับฝึกดู มันจะง่ายไหมครับไม่เขิน
ก็มีอืม
เอานะครับปกปักรักษานะ หลับตาพนมมือ ที่ทรงในมีสภาพเป็นประสานตัว สาธุสัจจโนนะโมพุทธายะ ติปิโสไวขวายะมาราชาโนธรรมสโนมังสุขัยตุนะโมพุทธายะสมจตุมหายะกังโนสัมปะยะ โนนะอะอุอุมะมะนะโมตัมปะตะนะโมพุทธายะ อุสานะโมพุทธายะนะมะนะ นะโมตัมปะนะโม ไม่เคยคิดจะสักยันต์เลยกูว่านะ
นะ
คุณเบลเลอร์เลย เอ้าไปไม่ตายแล้วมึง
สักมา
โอ้ยอีหอกหักมึงมาคราวนี้ล่าซ่ากูเล้าฉานกูเลยเฮียบ่ายโมงกับมึงเนี่ยเฮียกับเที่ยงเนี่ยเอ้ามา ชั่วโมงเต็มเต็ม
อันนี้